เกือบเกือบแปดโมงเช้านะครับ ผมอยู่ที่ยมราช แขวงคำม่วนนะครับ พักที่วิวเทิร์นรีสอร์ท นะฮะคืนละแสนห้านะครับ แสนห้าพันกีบ เฮือนเป็นหลังนะครับ อย่างนี้แหละ ประมาณสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ นะ บรรยากาศดีดีอากาศหนาวครับ ยมราชนะครับ ผมพักไม่แพงหรอกครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีเงิน ก็แนะนำนะครับ ใครมาเมืองยมราชแขวงคำม่วนก็วิวเทิร์นรีสอร์ทนะครับ ห้องดีนะครับ คุ้มค่าแน่นอนนะครับ เขาอนามัยดีนะครับ ก็ นึกถึงที่อัศพรนะ ห้องแบบห่วยๆนะครับ คืนละสองแสนห้าห้องเน่าๆด้วยนะฮะ โอ้อันนี้แสนห้าครับ ต่างกันตั้งแสนหนึ่งนะฮะ นะครับวิวเทิร์นนะครับ คือเนื่องจาก เฮือนพักมันเยอะนะครับ ดังนั้นคุณจะทำราคาแรงไม่ได้นะครับ เขากำลังทำร้านค้าใหม่ตรงนี้นะครับ ก็เจ้าของเดียวกันกับวิวเทิร์นนั่นแหละครับเนี่ยนะฮะ ทำซะหรูเลย ไม่เสร็จสักทีหนึ่งนะครับ ทำร้านอาหารร้านกาแฟร้านคาเฟ่นะครับ ไม่รู้ว่าจะ success หรือเปล่านะครับ กับเงินที่ลงทุนไปก็มาดูกันนะครับ ไม่ใช่เงินผมอะ ทำเลยก็ดีนะครับ ผมพักที่วิวเทิร์นแต่ว่าที่ที่กินผมเนี่ยจะเป็นอีกที่หนึ่งนะครับ โอ้ น้ำไหลแรงเลยน้ำจากเขื่อนนะครับ โอ้น้ำเยอะเลยนะครับ ก็ไหลลงเซบั้งไฟ แล้วก็ลงแม่น้ำโขงนะครับ ดังนั้นแม่น้ำโขงก็จะรับน้ำจาก นี่นะครับ ไปมันจึงเยอะนะครับ รับน้ำจากเซบั้งไฟไปอ่ะ นะฮะ ดังนั้นเขื่อนเนี่ยนะครับทำให้น้ำในแม่น้ำโขงมัน มีปริมาณมากในช่วง หน้าแล้งนะครับ เขื่อนในลาวนี่แหละ ก็ขี่มอไซค์เลาะแล้วกันนะครับ โอ้บรรยากาศดีมากๆเลย ตรงนี้ โอ้หนาวอากาศดีครับ สวยงามเลย อากาศเย็นนะฮะเนี่ย โอ้ชอบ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 สวยงาม โอ้ยมราชยามเช้าสดชื่นดีนะครับ ก็ มารับลมเย็นๆนะครับ อากาศเย็นๆนะครับ ยมราชนี่โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นภูเขาหินปูนแบบนี้นะครับนี่แหละนะฮะแต่มันก็จะมีที่ราบระหว่าง ภูเขาอยู่ก็ใช้ทำนาอะไรอย่างนี้นะครับ หุบเขาในเมืองยมราชมันจะมีหุบเขาแบบลับๆอยู่หลายหุบเขานะครับ แล้วก็เป็นหุบเขาที่สวยๆก็มี อยู่หลายหุบเหมือนกันนะครับ สะพานข้ามนะครับ สัญจรไปมาได้นะครับก็ทำสะพานอยู่หลายจุดเหมือนกันนะครับ โอ้บรรยากาศดีมากๆเลยครับ ฮ่าฮ่าแวลงนี้ <laughs> ไปนาครับ แล้วทำนาแซงได้นะครับก็เพราะเอาคลองส่งน้ำนี่แหละนะครับ เมืองยมราชเมืองมหาไซนะครับ ก็ถ้าถนนหมายเลขสิบสองเสร็จนะครับ ผมคิดว่าการท่องเที่ยวยมราชจะเติบโตขึ้นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวเนาะ นะฮะ เพราะถนนมันปลอดภัยแล้วคนก็กล้าที่จะขับนะครับดังนั้นท่าแขกลูป บูมยังไม่พอนะครับมันจะกลายเป็นคำม่วนลูปนะครับคือลูปใหญ่ก็คือไปบูรพาได้นะครับ ถนนหนทางมันได้แล้วเด้เออ มหาไซ ไซบัวทองบูรพานะครับ วิวทิวทัศน์ก็สวยงามนะครับทางทางโน้นนะมีถ้ำเซบังไฟ ถ้ำน้ำลอดนะแล้วก็มีตาดเสียงลือนะครับ โอ้งั้นก็เด็ดขาดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไม่มีบรรรถบรรทุกให้กวนใจด้วยวิวสวยงามเลย โอ้บรรยากาศดีจังเลยนะครับเนี่ย แนวภูเขาหินปูนนี่นะครับเมืองยมราชนี่ก็โอ้โห มหาไซยมราชนี่ทำโรงงานหินปูนนี่ก็โรงงานปูนซีเมนต์นี่ก็อีกแสนปีก็ไม่หมดครับมันเยอะเกินนะครับ ไม่ได้พูดเวอร์นะครับดังนั้นตายแล้วเกิดใหม่อีกร้อยชาติก็ ยังไม่หมดนะครับ ดังนั้นถ้าใครสามารถ ระลึกชาติได้ก็นะครับก็จะเห็นก็จะรู้ ใครระลึกชาติได้ก็ บอกผมหน่อยเอ้ยก็บอกไม่ได้อีกแล้วนะครับ <laughs> ผมระลึกชาติไม่ได้แน่นอนนะชาติหน้าไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่านะครับก็ พูดให้ฟังนะครับว่าทางรถไฟเสร็จดีเนาะ พูดผิดนะครับทางหมายเลขสิบสองเสร็จนะครับ มันจะขับเน้นให้ยมราชนั้นโตการท่องเที่ยวนะครับ รวมทั้งการมาอยู่อาศัยเนาะถนนทางดีแล้วมันก็ทุกอย่างก็จะตามมาการค้าขายการลงทุนนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีรถไฟลาวเวียดนามซึ่งก็น่าจะสร้างแน่ๆนะครับ เขาก็รออยู่นะครับ ก็ มันก็จะทำให้แขวงคำม่วนนั้นโอ้มีการลงทุนเยอะตามมานะครับ ก็ว่ากันนะครับรอดูอนาคตนะครับบางคนอาจจะนั่งหัวเราะแต่ว่าจริงๆผมว่า ก็ไม่ต้องมาหัวเราะหรอกครับเพราะว่าผมพูดวิเคราะห์ตามความเป็นจริงแล้วมันก็เป็นอย่างที่ผมว่าตอนนี้นะครับเมืองแขวงคำม่วนนะ บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยไผที่มาลงทุนมีนอกจากจีนเทานะครับก็เพราะว่าไปเสพข่าวแต่จีนเทา <laughs> แต่จริงๆแล้วเขาลงทุนทางด้านอื่นๆเยอะนะครับที่มันไม่ใช่ไม่ใช่พวกจีนเทาอะครับ อย่างโรงงานปุ๋ยนะครับ เขาก็ลงมือที่นาทำก็เดี๋ยวว่าคนเข้ามาทำงานที่นั่นนะครับ น่าจะหลักหมื่นนะครับ แล้วก็ รัฐบาลลาวก็มีหุ้นด้วยนะครับไม่ใช่บอกว่าจีนทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ การลงทุนของจีนนั่นแหละครับก็มีส่วนสำคัญในการที่เอาเงินมาพัฒนาแขวงคำม่วนนะครับถนนหนทาง นั่นนี่โน่นนะครับ ดังนั้นผมไม่ได้หมายว่าผมพูดถึงเจ้าเหวยแล้วผมจะชอบเจ้าเหวยไม่ใช่นะครับก็ผมก็พูดว่า มันเป็นแบบนี้นะครับ ไปหาข้าวกินดีกว่านะครับหิวข้าวแล้ว อ่า ยกตัวอย่างเช่น <coughs> โรงงานปูนซีเมนต์ที่ มหาไสเนาะ นะครับผมก็บอกนะครับว่าการที่รถไฟมันถูกสร้างมาที่นครพนมนะมันไม่ได้เป็นเรื่องแบบ ธรรมดานะครับ ถ้าใครศึกษาเศรษฐศาสตร์การเมืองนะ ลึกซึ้งพอจะเข้าใจว่าพวก กลุ่มที่อยู่โครงสร้างส่วนบนนั้นนะที่มีอำนาจ นะครับในการ บริหารจัดการประเทศไทยเนี่ยนะครับ ก็คือกลุ่มทุนขนาดใหญ่เนี่ย ต้องอยู่เบื้องหลังนะครับ ดังนั้นหมายความว่าอนาคตนะครับ เขาจะใช้ โรงงาน ซีเมนต์นะครับปูนซีเมนต์ที่มหาไซนั่นแหละครับผลิตส่งประเทศไทย นะฮะ เขาจะต้องขยายกำลังการผลิตเพิ่มแน่นอนนะครับ ฟันธงนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คนไทยก็ไม่รู้นะครับไม่รู้ตัวหรอกว่า ในอีสานเหนือนะใช้ปูนจากลาวนะครับผลิตจากลาวนะครับ คำม่วนเป็นแขวงที่อุดมสมบูรณ์ด้วยแร่ธาตุนะครับ แล้วก็ธรรมชาติที่สวยงาม แล้วก็มันเป็นแขวงยุทธศาสตร์มันอยู่ใกล้กับทะเลมากนะครับดังนั้นก็โอ้โอกาสที่จะเติบโตมีอีกเยอะนะครับ การลงทุนนะครับ เอาแค่ลมอย่างนี้ก็ได้เนี่ยพูดถึงลมมันก็มากันเลยนะ ไฟฟ้ากังกังหันลม นะครับ ยมราช คำเกิดไซจำพรบัวลภาไซบัวทอง บ้านผมมันไม่มีลมอ่ะไม่มีใครไปลงทุนหรอกครับลงทุนก็เจ๊งนะครับ I am in Cafe เดี๋ยวแวะมากินตรงนี้ในร้านประจำผมนะครับ ที่พักประจำคือวิวเทิร์นแต่ร้านประจำร้านอาหารร้านกาแฟที่นี่ครับ ก็มากินกาแฟแล้วก็ขนมนะครับไม่ได้ ยังไม่กินข้าวยังไม่ได้หิวนะเดี๋ยวไปกินข้าวที่มหาไซนะครับร้านเฝอแซ่บ เอื้อยถานะครับ ร้านนี้แนะนำนะครับกาแฟโอเคมากเบเกอรี่ก็โอเคนะครับ อาหารก็ถือว่าใช้ได้นะครับ นะ ราคาไม่แพงอ่า <laughs> ราคาไม่แพง ผมซื้อไอ้นี่นะครับ ไปฝากพนักงาน ร้านเฝอนะครับ แล้วก็ที่สำคัญร้านค้านี้ก็ไม่แพงด้วยนะครับขายของถูกมากเลยนะครับ ค่าส่งนะครับ เดินทางนะครับ ยมราชนี่อากาศดีนะ ถ้าใครต้องการอากาศเย็นๆสบายๆแนะนำนะครับไม่ถึงขั้นหนาวจัดนะครับ แล้วก็วิวทิวทัศน์ก็สวยงามด้วยนะ หน้าฝนหน้าหนาวหน้าร้อนได้หมดนะครับ <laughs> สาวๆนี่ปิดหน้าจนนะ กลัวแดดครับ ลงทุนซะเยอะเลยไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับมารอดูนะครับร้านนี้นะครับ แต่ว่าผมมาพักประจำนะครับวิวเทิร์นรีสอร์ทนะครับที่พักผมนะ ก็ ถ้าถนนหนทางเสร็จนะครับ ยมราชนี่ก็ได้เต็มๆนะครับมหาไซยมราชเนาะ นะฮะ ก็มารอดูนะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ทุกการลงทุนมันก็ ไม่ได้สำเร็จเสมอไปอย่างตัวนี้นะครับ ผากระต่ายนี่ก็ไม่ success นะครับ น่าจะหมดเงินเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวก็เขาก็จะถมถนนออกไปอีกนะครับหลายเมตรนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ก็จะได้ถนนที่กว้างแล้วก็ไหลทางที่กว้างนะครับดังนั้น ก็โอ้ขับมอเตอร์ไซค์นี่สบายแล้วครับนะ แต่ต้องระวังเรื่องความไวท่านเองนะครับดังนั้นก็มีต้องต้องมีการตรวจจับ รถบรรทุกหนักนะความไวนี่ มันชอบขับไวนะครับ <laughs> ยิ่งทางดีนะกูจะใส่เต็มเหนียวเลยแซงสามอะไรอย่างเงี้ยนะครับลองนึกภาพนะแซงสองแซงสาม รถพ่วงยาวๆนะมันแซงกันนะโอ้โหเรานี่จะ โอ้ ไม่ไหวนะครับ ดังนั้นต้องมีแบบ มาตรการแบบจัดการให้เด็ดขาดอะ ปรับแบบหนักๆอะไรอย่างนี้นะครับ เงินพักทองสี เท่าไหร่เนาะไม่เคยมาพักเลยนะเดี๋ยว อนาคตเดี๋ยวลองมาดูมาถามดูหน่อยนะ ถ้าแสนห้าเท่ากันกับ วิวเทิร์นผมก็จะมาพักลองดูอยู่นะครับ คือเนื่องจากวิวเทิร์นมันห้องพักมันเยอะไง แล้วยมราชไม่ใช่เมืองเศรษฐกิจไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวนะครับดังนั้นก็คุณจะปรับราคาสูงกว่า แสนห้านี่ห้องแอร์นี่ก็ ก็ต้องรอให้วิวเทิร์นมันเต็มก่อนนะฮะ นอกจากว่าเฮือนพักมัน มันดีจริงๆนะครับ โอ้นี่เป็นบ่อปลานะ ยมราช หน้าหนาวนะครับ โอ้ อันนี้ก็เป็นบ่อปลานะ ทางหลวงหมายเลขสิบสองเสร็จ รถไฟ ผ่าน รถไฟอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับสำหรับผมนะแต่อาจจะได้ช่วงก่อสร้างนะครับ แต่ว่า ทางหมายเลขสิบสองเนี่ยได้เต็มๆเลยยมราชนะครับ ยมราชมหาไซนะครับ ช่วงก่อสร้างนี่ก็คึกคักแล้วก็ สร้างเสร็จนั่นแหละครับ การลงทุนเกิดขึ้นเยอะแน่นอนนะครับ การท่องเที่ยว บูมแน่นอนครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ขับมอไซค์เที่ยวนี่แหละนะครับ อันนี้นะครับก็ เอารถจกมาจก จก แล้วก็เขาก็จะเอาดินมาถมเพิ่มนะครับ แล้วก็เอารถมาเหยียบให้มันแน่นนะครับบดอะ มันต้องแบบ ต้องแน่นพอนะครับไม่งั้นดินมันสไลด์ก็จบเลย <laughs> ถนนเนี่ย งบประมาณในการ ก่อสร้างมันก็ไม่เยอะหรอกครับเพราะว่ามันถนนมันมันเพิ่มเติมจากเดิมเนาะ มันไม่ได้ทำมาใหม่นะครับ นะฮะ ถนนตรงนี้มันอัดแน่นมาไว้อยู่แล้วนะครับ นะครับดังนั้นก็งบประมาณในการก่อสร้างมันจึงไม่ได้ มากมายนะครับ เพียงแต่ว่าเขาจะใช้มาตรฐาน ใหม่ในการก่อสร้างเนาะ เป็นแบบ ปูแอสฟัลต์ หนา เพื่อรองรับรถบรรทุกหนักได้นะครับ แล้วก็ขยายไหลทางให้มันกว้างขึ้นนะครับ โอ้ แม่อยากให้มันเสร็จไวๆนะครับขับสบายผมว่าการท่องเที่ยวทางนี่แหละครับ มอเตอร์ไซค์เที่ยวเนี่ยคำม่วนจะบูมมากๆเลยนะครับถ้าถนนมันเสร็จนะ ยิ่งอ่าสะพานที่ไหนนะ ที่แก้งแปรเสร็จนะโอ้โห คำม่วนลูปเลยครับ จากท่าแขกไป แก้งแปรไปป่าน้ำป่าน้ำไปบูรพานะครับ บูรพาถ้าเขาถ้าทางแขวงนะ เห็นเห็นเห็นรูทนี้นะครับผมแนะนำนะครับ ให้ทำทางลาดยางอย่างดี ไปที่อะไรอ่ะ บ้านแสนพันอ่ะออกหลังคังอ่ะครับ โอ้ครบเลยครับ มันจะเสริมการท่องเที่ยวของแขวงคำม่วนแบบ สุดติ่งเลยล่ะผมบอกเลยนะ พวกคนไทยนี่เขาชอบมากเลยนะ มันจะมีปัญหาอยู่ตรงบ้านอ่าปากพนังอ่ะครับตรงนั้นนะ ถ้าทำแบบขัวดีๆถนนดีๆเชื่อมไปหลังคังเนาะ อ่า ครบแล้วครับ คำม่วนไม่ต้องเอาอะไรอีกแล้วนะครับครบแล้วครับ หวังว่าผู้ใหญ่จะมองเห็นนะ <laughs> สนองนิดผมเองด้วยนะครับ ลมแรงมากเลยนะครับเนี่ยเราก็เอารถมา มาจก ปรับพื้นที่นะครับ ลมก็แรงแรงนะครับ บ้านนี้ก็ว่าจะรีบสร้างจังเลยเนาะ เดี๋ยวต้องรื้อหรือเปล่าต้องรื้อเหรอ ได้ไม่คุ้มเสียนะครับอย่าเพิ่งทำนะ นี่นะครับ ให้เสร็จก่อนค่อยทำ สะพานแก้งแปรนะครับ แล้วก็สะพานแก้งจรนะครับข้ามเซน้อย เชื่อมเซเอ่อไซบัวทองไปอัศพรนะครับ อ่ะ ครบเลยคำม่วนนี้สุดยอดเลยนะครับทีเนี้ย คุณอยากจะเที่ยวไปสวรรค์คุณอยากจะเที่ยวไปโอ้ได้หมดเลยนะครับ เหลืออันเดียวนะครับ เหลือสะพานที่ปากพนังนะครับ คำม่วนลูปในการท่องเที่ยวนี่จะบูมมากๆเลยนะครับ เนี่ยกระตุ้นกระตุ้นนะเผื่อว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ฟังดูนะครับ <laughs> แต่ผมว่าผมวิเคราะห์ไว้ว่าก็น่าจะทำจริงๆแหละครับมันมันเป็นการเชื่อมโยง ที่ดีนะครับ น้ำพีช ก็ประมาณมีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาจะสร้างพวกโรงไฟฟ้ากังหันลมที่ไซบัวทองที่บุรพาเนาะ ก็เอางบประมาณจากนั้นแหละครับไปขอเขาสร้างนะครับถนน จากบุรพาไปหลังคังนะครับ ไม่กี่สิบหลักนะก็ได้ถนนดีๆได้สะพานก็ทีนี้แหละครับ แจ่มเลยนะครับ อันนี้ถมสูงหน่อยนะเนี่ย <laughs> แหม มอเตอร์ไซค์หล่นลงไปนี่ก็ นะอาจจะสวดบังสกุลได้ครับ สูงนะครับ อันถ้าใครจะสร้างบ้านสร้างอะไรก็ต้องแบบอย่างเงี้ยครับ ต้องเป็นเฮือนแบบเสาสูงๆนะครับ ขี่ลงมาไล่เลาะเนี่ยเป็นโฟร์แมนคุมงาน ผม ผมเคยไปถ่ายคลิปลักษณะอย่างนี้แล้วก็แต่งตัวแบบนั่นนะครับ โฟร์แมนมายกมือไหว้ผม <laughs> นึกว่าผมเป็นผู้ตรวจงาน <laughs> แหม สวัสดีครับนายช่าง เออ แหม ผมก็นะ ไม่รู้จะตอบยังไงว้ามันสูงมากเลยนะถมสูงมากเลยเนี่ย อ่าสูงมากครับ แล้วก็วิวสวยด้วยนะเนี่ย โอ้ ดู เพื่อนนี้ต้องต้องถมดินอีกเยอะเลยครับถ้าจะแบบนั้นนะครับเนี่ยดูนะครับถมดินเยอะมากเลยตรงนี้นะครับ ให้มันอัดแน่น ก็ ถ่ายให้ดูนะครับแล้วก็พูดคุยกันไปเนาะ ว่าถ้าถนนมันเสร็จแล้วถ้าทำเชื่อมต่อนี่ก็โอ้จะได้เรื่องการท่องเที่ยวนะ จะได้เลยนะครับเพราะถนนมันดีมันไปถึงหลังคังนู่นนะครับ แล้วจากหลังคังแล้วก็ตัดถนนไปแสนพันแสนพันบุรพาก็โอ้จบเลยครับสามสิบหลัก ในทางดีๆก็ทีนี้การท่องเที่ยวก็บูมนะครับ ผมจะขึ้นยังไงแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะไปกินอ่า เฝอแซบเอ้ยถ่านะครับที่มหาไซแล้วก็ พักรถนะครับเอาของไปต้อนด้วยต้อนพนักงานนะครับเด็กเสิร์ฟนะครับ <laughs> ไปจนคุ้นเคยกันนะครับ แล้วแกก็จะให้พิเศษมากเลยเอ้ยถ่านะ แล้วผมก็จะได้ข้อมูลจากร้านนี้แหละครับเพราะว่า ผัวแกนะครับสามีเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของเมืองมหาไซเนาะ แล้วก็จะให้ข้อมูลที่เป็นเชิงลึกนะครับ <laughs> มีวันหนึ่งวันดีคืนดี เขากำลังเลี้ยงฉลองกันอยู่นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ของเมืองมาเต็มเลย กวักมือเรียกผมเอกเอกมานี่ มาตำจอกกับเจ้าเมืองหน่อย <laughs> ตายแล้ว เจ้าเมืองก็บอก เอฟ ซี เจ้าอยู่เด้อไปเบิ่งคลิปเจ้าอยู่เด้ออะไรอย่างเงี้ยขอบใจเด้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือการนำเสนอก็อย่างที่ผมนำเสนอนะครับไม่ใช่แบบว่าไปไปอ้วยอะไรเวอร์วังนะครับแต่ก็ไม่ได้ตอกย้ำจุดที่มันเป็นปัญหานะครับแล้วก็เราก็เห็นชัดเจนแล้วครับว่าหลายปีผ่านมาก็ ผมพูดอยู่เสมอว่ารอก่อนรอก่อนถนนนะครับได้แน่ก็ได้จริงๆนะครับ หมายเลขสิบสองหมายเลขแปด สิบสามใต้ บริคำไซไป เชียงขวางนะครับ ได้แน่นอนนะครับ แต่มันต้องรอนะครับลาวไม่ไม่เหมือนประเทศไทยเนาะ ประเทศเล็กก็ประมาณไม่เยอะนะครับ ตอนนี้ก็ทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นนะครับ เงินทุนสำรองมากขึ้นนะครับ นะ มากขึ้นเท่าตัวเลยได้เงินเงินทุนสำรองของลาวนะครับ การเงินก็เสถียรภาพมากขึ้นนะครับ แน่นอนอ่ะมันอ่อนค่าแต่หมายความว่ามันไม่ได้สวิงเหมือน หลายปีก่อนเนาะ นะครับ ร้านเอทาอยู่ตรงนี้แหละครับ แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะย้ายที่ละ แซวเด็กนะครับว่า มักบ่ผู้เฒ่าเลยหัวบ่มัก ไอเราก็เลยบอกว่า คบเด็กอ่ะ ต้องมันกินมาม่านะ อยากมีผู้บ่าวเด็กอ่ะแต่ถ้าอยากกินพิซซ่าเนี่ย ให้คบคนแก่ <laughs> หัวใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวพูดคำๆนะครับ นี่นะครับร้านเอทารู้สึกเหมือนจะมีลูกค้าแล้วเปล่าเนี่ย เขาจองโต๊ะเต็มเลย ค้าเต็มเลย จะเอ <laughs> อันนี้ ซื้อมาตอน อืม <laughs> มาทีไรต้องแวะนะครับ เฟอแซบเอทานะครับให้เยอะมากเลย นะครับเมืองมหาไซนะครับแนะนำนะครับ ตอนนี้อยู่ที่มหาแถวร้านอาหารมหาไซใหม่มหาไซใหม่นะครับ แต่อนาคตไม่แน่ใจนะครับเพราะโดนทางรถไฟอะไรอย่างนั้น กินข้าวเสร็จแล้วก็เดินทางต่อครับลูกค้าเพื่อนก็มีมาตลอดนะครับ นะฮะจองไว้ตั้งเยอะเลยนะครับ แล้ววันนี้แดดแรงยังเลยนะ